MoMoMewMoi
เฮ้ยทำไมเน็ตอ่อนแอจังเลย
เดี๋ยวทีมต้องการป่า <chuckles> มีโลมสองตัว
เอ๊ะเราไม่มีป่าเนี่ย
เรียบร้
เรียบร้อย
อยเรียบร้อย
อยู่ๆก็จะมีคนโยนซะแล้วจะโยนกันซะแล้วแม่งจะได้คลิปไหมเนี่ย
เอ้ยไม่เป็นไรเราเทพ โอ้โหมีกดจิ้งหรีดกดจิ้งหรีดให้แล้วแอดมินีแกแล้วกดจิ้งหรีดให้
ทำหน้าโอเค
อืม
สภาพ
<laughs>
ใจดี
มี
แม่งโลมสองตัว
มีปกป้องพี่นะมีมีปกป้องพี่
สภาพ
ใจดี
นี่คือแก๊ก
เดี๋ยวครั้งหน้า ครั้งหน้าต้องต้องนัดกันก่อนว่าใครจะเล่นตำแหน่งอะไรให้ทีมมัน
เฮ้ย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 มีมีมีมันอยู่นี่มีมีมี มีมันอยู่นี่สองตัวมี
น่าจะต้อง เอ่อ
อุ้ยลอริออน
อาจจะต้องเป็นป่านะ
อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมหน้าแล้วกัน
อืม HAYATE ตัวบางเกินเดี๋ยวเราเคลียร์ creep กันก่อนมีเรา creep เราไม่ได้เคลียร์เลย ของเรายังไม่มี อือหือ
โอ้โห ตีมี่ปลาโอ้ย
น่าสงสารจริง
น่าสงสารจริงๆตีมี่ปลา
ๆ มันคือซิปพี่
อือหือ
โอเคใช่มันคือซิปโทษทีเฮ้ยไม่เป็นไรมันเป็นโลเหมือนกัน
ในป่าไม่มีไหม อ๋อ เอาฉันเจอ HAYATE อีกตัวเหรอ ฝั่งที่ตรงข้ามก็มี HAYATE เหรอ โอ้ยศักดิ์ศึกศักดิ์ศรีศึกแห่งศักดิ์ศรีของ HAYATE ว่ะเอาว่ะเลือดร้อนละเลือดร้อนละ ฮายาเตะเป็นครั้งเป็นครั้งแรกที่พี่เอาลงสนามนะ
อ๋อหมายถึง
อะ
นอกนั้นพี่เอาไปเล่นกับบอทมาโดยตลอด <laughs> อนาถ
ที่
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นอะไรหรอก
อ่ะไม่รู้
ใครเหรอ
เชื่อสิ
เอ้ยอะไรวะลอริออน
ไม่มีอะไรพี่
อะไร เฮ้ยพี่เห็นอยู่ในป่าพี่เห็นอยู่ในป่ามี่ แต่ไม่เป็นไร
เอ้ยอะไรวะลอริออน
พี่เห็นมันอยู่ในป่ามันเข้าป่าข้างบ้านเรานี่แหละ ไม่เป็นไรเราเคลียร์ creep ก่อนให้เวลสี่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 ก่อนเคลียร์เออเอาสิอุ้ยแต่ก็ตีมันไม่เข้าตีมันไม่เข้า
ไม่รู้ อ้าว
อืม ตีไม่เข้าตีไม่เข้า
โอ้โหเฮ้ย
อ้าวมันมีพิษ
ตีไม่เข้า
มันจะลงล่างมาสองตัวด
ด้วย อืม
ิ
เฮ้
อี อุ๊ย ไม่ตาย
ยไม่ตาย อีกนิดเดียว เอามามามา
ไม่รู้ มันจะเข้าไอ้นี่แน่ๆเลย
ของไม่มี
ไม่กล้าเดิน
เออ
ปาไปอย่างจริงอะ
ออกไป
มีฟิกด้วย
อ๋อ
เลย
ผมจะเน้นเรื่องภาษาต่างประเทศภาษาญี่ปุ่นเหรอ ได้นะภาษาญี่ปุ่น
เฮ้ยไม่เห็นวะ มันอยู่ไหนวะ
เรียนเรียนภาษาดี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 เรียนภาษาดี
ดูสภาพฉันต้องออกมาช่วยเคลียร์เลน
นี่
เอ้ยเจ๋งนี่นะ HAYATE
เฮ้ยแก๊กดึงให้
อ้าว
<laughs> ต้องต้องให้เครดิตน้องมี่ เฮ้ยมีคนอยู่ในป่าฝั่งนู้นมีคนอยู่ในป่าฝั่งนู้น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  เออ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 
เราไม่รู้ผมตีคีป่าหรือคอมัน
เออพี่ตายพร้อมมันพี่ตายพร้อมมันพี่ลำ HAYATE ลำฟูเซสึ <laughs> พี่ลำฟูเซสึ
ฮะ ลำ lariuel ปารีส โอ้โห
ลำตาตงยอนด้วยเอ้ยทำไมพี่
เว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่พี่ขาดการเชื่อมต่อพี่ไม่เห็นแชท มันบอกว่าพี่ขาดการเชื่อมต่อดิ
อ๋อ
โอเคโอเค
โอ้ โห อืมอืมโอเค
เออสวยสวยสวยเพื่อนสวย
ทำดี
ผมขอก๊อปปี้มุกไปใช้ก่อนนะคะ <laughs> เนี่ยคุณลักกี้ถามขอก๊อปปี้มุก
สวัสดีครับ lariuel ปารีส
รอยอปารีสเดี๋ยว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 
ไม่ lariuel ปารีสนี่หมายถึงฉันต้องกลับเลนกลาง
ใช่ฮะแน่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 ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีคลิปเข้ามี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซานิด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 
ไม่โดนไม่โดนมันอยู่ตรงปลาย มันอยู่ตรงปลาย
พี่จะพามาส่งนะไม่เป็นไร
ดาเมจผมมันแรงเกิน
เฮ้ยเดี๋ยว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 
มาก
ลำลำไม่ได้ลำไม่ได้
เฮ้ยลำ ลำเหรอมึง
ลำไม่ได้ลำไม่ได้มันหิวมันหิวพี่มันอยากกินพี่มันมันอยากอร่อยส้มตำส้มตำปูปลาร้า
บู
<laughs> เกี่ยวอะไรกับส้มตำปูปลาร้า
บูบู
มันจะยัดมันจะยัดมันยัดไส้ใส่หอย ไม่ <laughs> นะ
อะไรนะมีหอยด้วยเอ๊ะเดี๋ยวแปลก
จะใส่ใส่หอยเดี๋ยวนะ
บู
หอยไงหอยหอยส้มตำส้มตำปูปลาร้ามีหอยเอ้ยไม่ใช่ไม่มีนี่หว่า
ๆเอ้ยคุณเคยคุณเคยเห็นเมตีป้อมเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมตีเลนกลางให้แป๊บเดียว
น่า นั่นแหละสวยที่บูบา
เลย
เอง
สครับ
เดี๋ยวนะ
เออคุณเคยเห็นเมตีป้อมเปล่าเนี่ยเออเนี่ยอิลูเมียตี
เออผมเคยครับผมเคย
จากเป้า
มีแกนสายเปิดเอฟเฟกต์ อ้าวพี่ไม่มีเก๊กมาด้วยลืม ลืมตัวไปพี่ขอโทษมี่พี่ลืมตัวพี่ลืมตัว
เอ้ย ใจใจเย็น
ไม่ไม่แต่ตอนเนี้ยป่าไม่มีใครดู
ใจใจเย็นเย็น
พี่ใจไม่เย็นมามาตีมาตีแมงกะบี้ใกล้กันกับพี่ก็ได้
ใจ ใจเย็นเย็นนะนอน
ตัว
อ้าวน้องมีจ๋าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่กำลังไปช่วยน้อง
ใจเย็น เย็นนะนอน เฮ้ยระวังซานี้กำลังลงมา
แหละ
อืม
อะไรโต
เฮ้ย
มังกือมังกือมังอ่ะมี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 ซานิดซานิดมีมีมีถอยถอยถอย
หอย ก็บอกว่าซานี้กำลังลงเอ้ย
มีมีมีถอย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  เออหมัดโปรยไปหมัดหมัดโปรยไปแอนซานิดเนี่ยถอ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 ย เอ่อมีหน้าเกิดแล้วมีหน้าเกิดแล้ว มีหน้าเกิดแล้ว
เฮ้ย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 ไล่มัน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 เออเจ๋ง
นี่
ฉันกำลังลงไป
ฉันกำลังลงไป
เอามันดิ เอามันดิถ้าถ้าจับได้ได้สตันนะ
จับใต้ได้สตาร์อุ้ยมีเก่งอยู่แล้วมีมีไปฝึกแก๊กมาเพื่อพี่โดยเฉพาะ บอกเลย
อ้าวโอเคเมื่อกี้เราดึงวืดใช่ไหมโอเค
<laughs> เอาเพิ่งชมไปน้องบอกผมเขินครับผมเขิน
เฮ้ยโอเคเห็นเป้า
อื ม ค่อยๆตบไปทีละตัว
เห็นเป้า
เพราะว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโรลิออนมาโรลิออนมาเอาไงดีเอาไงดี
โรลิออนมาเอาเอาไงดีเอาไงดีพี่ไม่มีของพี่ไม่มีอะไรเลย เอ้ย
เฮ้ยไปไหนแล้วเว้ยเฮ้ย ตูม ไม่รู้ว่าเคลียร์เลนกลางดีกว่า
อะไรอะ HAYATE ไปไปไปเรียน มันเดือดเกินใช่ไหมมันเดือดเกิน
ไม่ฉันต้องเคลียร์เลนอยู่แล้ว
เฮ้ย ปิ้ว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 
มาดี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 
อุ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในป่ามันอยู่ในดง
ไปไหนไปไหนดีไปไหนดีไปไหนดี
มันอยู่ในดงมันอยู่ในดง
โอ้โอ้จะจะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหอะไรไม่รู้โอ้โหไปดีกว่าโอ้เจ๋ง
อะอะอะไรไม่รู้พี่ถอยไม่เป็น มีบอกถอย
จึ๊บ
อ๋อโอ้โอ้โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืมเจ๋ง
เจ๋งคลิปไม่เข้าไปลุมตืบกับเพื่อนดีกว่า
ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย เออช่วยหน่อยเอาจะเตะเอาไปทำดิ เอ้ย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 จังหวะนี้โอ้โหโอเคลำติดคือ
<laughs> รับติดคือ
ไม่ตายสักตัวเลย
อะไรล่ะอะไรล่ะ หืมอะไรล่ะ เอ้ย HAYATE กลับบ้านนะ ลาก่อน HAYATE กลับบ้านก่อน
HAYATE กลับบ้านใช่ไหมโอเคไป ตูมโดนใครบ้างวะนั่น
ไม่รู้
ถัดออกมา อุ้ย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 อะไรอะเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดือดเดือดเดือดจัดเดือดจัดบวกให้ จุดไฟแล้วไม่ปิดกระทะ
สุดจัด
สุดจัด
อุ้ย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 อะไรอะ
สุดจัดไม่มีประหลัดมาบอกพี่โมบอกเอง
เอ้ย
เฮ้ยสวย
เออนี่ไง ตายไปซะ
เอามันเอามันเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดไม่ให้เหลือไม่ให้กินไม่ให้ใช้อืม ไม่ให้กินไม่ให้ใช้
หมายถึงเลือดผมหรือเปล่าพี่
ไม่ให้กินไม่ให้ใช้
ฮะ
หมายถึงเลือดผมหรือเปล่าเอาให้หมดอะ
<laughs> หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โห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 อะไรวะเฮ้ยมีหน้า
เดี๋ยว เฮ้ยพี่ต้องเคลียร์คลิปด้านล่างดีกว่าพี่ลืม
นี่เก็บหมดเลย
เอามีคนเก็บหมดแล้ว
นี่
ตู่เอ้ย
เฮ้ยเอาไงดีเอาไงดีเพื่อน
อร่อยมาก
ช่วงช่วง
คาราโน่
คาราโนแซดอ๋อพี่อ่ะเพิ่งเข้ามาเล่น rov อย่างจริงจังเมื่อสองเดือนที่แล้ว โอ้ยพี่พี่โปรยปลายไม่ได้มาหนีพี่ก่อน
เออจะจะโอ้โหโอ้โหโอ้โหพาพามาตรงนี้เลยเหรอเพื่อนโอ้โหโอ้โหไปแล้วโอ้โหตาย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะข้าจะเข้าช่วยเอาตายกันหมดเลยนี่หว่า
ทำ ทำไมเพื่อนทำอย่างนี้
ตายกันหมดเลยนี่หว่า เอาไงอะ
ซิปกู
สตันเลยไปไม่เป็น
โอ้โหแลกแลกสามกับป้อมหนึ่งอันอืมสุดยอดคุ้มมาก
คุ้มมากเพื่อน อืม
HAYATE
ครับ
อยากทำอะไรก็ทำเถอะ
เอา
อย่าลืมเคลียร์เลนกลางให้กูด้วย
เอา เอาเยอยู่บน
เออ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 ลูกพี่ซิปเราลูกพี่ซิป ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเค
ตายพร้อมกัน เชี่ยแล้วมันก็มีเกิดเชี่ย อุตส่าห์ลำอุตส่าห์ลำ HAYATE พี่ตายแล้วนะ
ลำตึงตึง
มันมีเกิด
อุ้ยอะไรกันนะ
เฮ้ยได้ไม่ได้ห้อง ขโมยบัฟดีกว่า
เฮ้ยขโมยบัฟก็ดีนะ เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวล่อตีนมันอยู่ล่อตีนอยู่ล่อตีนอยู่เออโอ้โหไปแล้วไปอยู่แล้วไปแล้วแก๊
ไปแล้วอะ
ล่อของอร่อยอยู่ใช่ไหมพี่
กเออคือ โอ้โหล่อล่อตีนอยู่อ้าวเออเอออะไรอ่ะ
เอ้ยเน็ตหลุดเอ้าหนูยิงไปไหน HAYATE ยิงไปไหนเมื่อกี้ยูเอบอกพี่ยิงไปไหน
ไม่รู้
พี่พี่พี่ยิงไปเที่ยวลูกพี่พี่เมื่อกี้พี่พี่หันหลังพี่ก็ยิงพลาดเลยทีเดียว เฮ้ยอย่างน้อย HAYATE อ๋อ HAYATE ตายสองกำลังจะพูดว่าอย่างน้อย HAYATE ไม่ตายลืมไปว่า HAYATE ตายสอง
ไม่รู้ไปแล้วไปอยู่แล้ว
เงินทองไหลมาเทมา
ไม่รู้กลับดีกว่าไปเอาฮิวดีกว่า มีใครอยากได้สตันหมู่บอกด้วยนะครับ
ไม่มีคราบ
อ่าไม่มีอ่ะเปิดให้เลยแล้วกัน
เอาใครมาสิงผมครับ
ไม่รู้
มันไม่ยอมออกจากป้อมกันเลยอะดูดิ
ก็ไม่เป็นไรเราก็งัดป้อมมันออกทีละป้อม
อืม มันไม่ออกอ่ะ เออก็งัดอ่ะก็รอคีบเข้าแล้วก็งัดเลยงัดทั้งงัดน่ะ ขอบคุณครับแอดมินแอดมินนีแกนผู้น่ารักของพี่
จึ๊บจึ๊บจึ๊บอะจึ๊บอะจึ๊บ อะจึ๊บอะจึ๊บโอ้โหโอ้โหเยอะมาก โอ้โอ้โหอะไรวะนั่น่
เข้าไปกดเอ ออันนี้ได้นะไปกดยศ rov แล้วก็ไปกดเอ่อยศของเพื่อนแมวโมยได้นะคะ
เออเนี่ยตายหมดแล้วเนี่ยเออ
งัดครับงัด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 ป้อมมันครับ
เฮ้ย
นี่ครับ
เฮ้ยฮายาเตะ HAYATE ทำอะไรอะมึง
เอา HAYATE งัดไงงัดงัดป้อมมาเข้าใจป่ะ
ไม่ HAYATE มัน
อ๋อเอาเหรออ๋อนึกว่าคุยกับฉัน โถ่เอ้ย
ใจเย็นมันมี HAYATE อยู่สองตัว
อ่ารีบจบรีบจบรีบจบอ่ะไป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 
ไป ได้คลิปแล้วขนาดไม่มีป่าเดียววะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาหนูไปไหนเดี๋ยว พาพี่ไปไหนเนี่ย
ซีไม่ตัวหาเอาเอาจริง
พาพี่ไปไหน พาพี่กิ้งเล่นใช่ไหม
เย้ได้คลิปแล้วโอเคฉันอ้อกได้เลย
เย โอเคค่ะพี่เอ็มก็เดอะแบกออกมาไปแล้วเรียบร้อยนะขอบคุณมากค่ะพี่เอ็มเอ่อถ้าใครอยากเข้ามาเล่นด้วยก็เข้ามาเล่นด้วยได้เลยนะคะลงแบบปกติเนาะ
เย
เฮ้ย้
โอ้ย
เฮ้ยกระตุกว่ะ พี่กระตุก โทรศัพท์พี่กระตุก
หึ มามามาลุง
เน็ต เป็นกับเน็ต คนที่เล่นซิปนี่พี่แอด
ไป
ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องของโมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย